ให้เธอขี่กวางแล้วลอยขึ้นไปบนพระจันทร์ แล้วฉันจะเป็นซานตาคลอสในทุกปัญหาจะมีซานตาคอยปลอบไปด้วยกันแค่เกาะเอวฉัน
ไปยังอ่ะ เอาหนึ่งสองสาม
แล้วร้องว่าติ้ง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 แค่ร้องว่าติ้งติ้งแล้วทิ้งทุกอย่างไป ให้เธอมาเต้นดุกดิกดิกจุกจุกจิกยืนกุกกิ๊กเต้นดุกดิกสองคนไม่ต้องสนแล้วร้องว่าติ้ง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 แค่ร้องว่าติ้งติ้งแล้วทิ้งทุกอย่างไป ให้เธอมาเต้นดุกดิกดิกจุกจุกจิกยืนกุกกิ๊กเต้นดุกดิกสองคนไม่ต้องสนอะไร
อืมอืมอืม ตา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  ให้เธอเป็นซานตาคลอส
แล้วก็ถึงเวลาบอกลาขอบฟ้า แล้วพบ กัน ใหม่ ให้เธอขี่กวางแล้วลอยขึ้นไปบนพระจันทร์แล้วฉันจะเป็นแสน หาจะมีซานตาคอยปลอบไปด้วยกันแค่เกาะเอวฉัน
One two three go
ไปยังอ่ะ เอาหนึ่งสองสาม
สองสามลองว่าติ้ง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 
แค่ร้องว่าติ้งติ้งแล้วทิ้งทุกอย่าง
ติ้งติ้งติ้งทุกอย่างไป แค่ร้องว่าติ้ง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  เอวฉัน เอาล่ะ ครับ
ครับ
พี่ชาย
ครับผม
พี่ชายว่าจะมีสายไฟแบ่งขายบ้างไหมฮะ
สายไฟไม่มีเลยครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ
พี่สาว พี่สาวครับพี่ พี่เขาไม่อยู่เหรอ
ครับครับ
อ้าวอ้าวพี่สาวพอจะมีสายไฟแบ่งขายสักนิดนึงไหมฮะสัก20ถุงอะไรเงี้ยไอ้20เส้นอะไรเงี้ย
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับพี่
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ พี่ชายสุดหล่อ
ครับ
พี่ชายพอจะมีสายไฟแบ่งขายบ้างไหมอ่ะ
เอาเท่าไหร่ครับ
อุ้ยพี่แบ่งได้เท่าไหร่อ่ะ พี่แบ่งได้เท่าไหร่อ่ะ เรามีตังค์ในบัญชีแล้วเหรอวะ400,000
ได้78เส้น
18เหรอ
78ครับ
78เส้นเท่าไหร่
รับเรทเท่าไหร่ครับ
ผมรับเรท 3,500 พี่
ได้ครับได้
ทั่วไปเลย
ID เลยครับ
ID 2933ครับ ขอบคุณครับพี่ชายเรียกอะไร
เลข2557ครับ
อ่ะโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ตีปืนได้แล้ว เอาละฮะ ถ้าตีปืนได้แล้วก็ต้องจัดเลยสิฮะเบเบ้ ตีปืนได้แล้ว และทุกปัญหาจะมีซานต้าคอยปลอบใจ แค่ก่อเอวฉัน ขาดอะไรวะ มันหมุนนะ steel bar การ์ด weapon วันนี้เราจะไม่ใช้ ไอ้นี่เลยนะ เราจะใช้ดวงล้วนๆเลย ติดสักทีเถอะติดให้มันจบๆไปเว้ย ไม่ใช้ขนนกด้วย นี่เพียวๆแหละไม่มีตังค์ซื้อขนนกแล้ว สกายสโตนเปิดไปเลยแล้วกัน1แพ็ค สวัสดีครับบูมสวัสดีครับ อ้าว เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยกูตีใช้ขนนกไป20กว่าทีไม่ติดนี่ไม่ได้ใช้ขนนกตีโง่ๆติด บ้า บ้านะ เฮ้ย เฮ้ยเริ่มต้นปีใหม่ได้ดี เพิ่งมาเมื่อกี้เลยฮะ ครับผม ของพี่ดีจัดเลยผมตีติดแล้วพี่
ครับ
เฮียมีปืนแล้วเหรอ
นี่ไงเพิ่งตีติดเมื่อกี้ตีปืนสี่ติดอ่ะ
อันนี้มันใช้เยอะป่ะครับเนี่ยของอ่ะ
ไม่เยอะ เรามา 250,000 300,000อ่ะ
โอ้ พี่เข้ามานานยังเนี่ย
เบ็ดเสร็จ เกือบ2 เดือนฮะเกือบ2 เดือน
โอ้
ไม่แต่ผมขี้เกียจไงผมไม่ค่อยฟาร์ม ผมยังไม่รู้เลยว่าการฟาร์มรอบเมืองคืออะไรนะตอนเนี้ยยังไม่เคยฟาร์มรอบเมืองเลย ใช่
โอ้โหเข้ามาเมื่อกี้เลยครับ
ลองดู เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เหรอ
ครับ
นี่ไงใส่โค้ดเลยได้อาวุธเล่นเลยน่ะ
ผมใส่ไปแล้ว
เออ ถ้าอย่างนั้น
มันดีไหมพี่ชาย
มันดีมันขี้ร้อยนะ
อย่างนี้ก็เล่นโหด
แต่มันปล้นไม่ได้พยายามไปตี switchblade ทั้งอันดีกว่าใช่
ปล้นไม่ได้
ถ้าเรามี switchblade อ่ะมันก็ปล้นได้ไงเราจะเอาไม้เล่นตีปุ๊บปั๊บชนะปุ๊บเราก็ได้เอา switchblade ปล้น ไม่งั้นเราไปเล่น loop ซ่อมไฟเงี้ย ปล้นใครไม่ได้ก็แย่
อ๋อคือ ต้องไป โอ้แต่ปล้นไม่ได้อ๋อ
ถูกต้องโอ้ยทั้งนั้นถ้าอาวุธแจกปล้นได้ก็ไม่ต้องตีกันแล้วถูกปะล่ะ
เออ <laughs>
อันนี้เรามากับเพื่อนๆเหรอนี่เหรอเพื่อนเราเหรอ
ใช่ครับอันนี้แต่เขาเข้ามานานแล้ว
อืม
ไม่เหมือนผมเคยมีอันเนี้ยเคยใส่ไว้นานอ่ะถ้ามันเป็นอาวุธ5.0นะครับ
มีเหมือนกันไออาวุธ 5.0อ่ะถ้าโดนอุ้มอ่ะหายเลยนะบอกไว้ก่อนต่อให้มีบัตรประกันก็หาย
มัน ปล้นได้ไหม มันปล้นได้ไหมครับ
ปล้นไม่ได้ต้องตี
ใช่ครับใช่
ใช่มันต้องตีมันต้องตี
แป๊บนะครับ
อันนี้ไม้5.0 ไม้ขาวก็ต้องตีเหมือนกันเพราะว่ามันเป็น
มัน
handling เฉยๆไม้ที่เล่นดีที่สุดสำหรับพี่คือไม้น้ำตาล มัน
อ๋อต้องไปตีไม้น้ำตาล
ไม่ มันตีง่ายมันเล่นง่าย
น้ำตาลเขาปรับแล้วไม่ใช่ตอนเนี้ย
ปรับไปเหรอ
ปรับไปตีไม่ช้าตีรีตัวช้าเหมือนไม้ขาวเท่ากับไม้ขาวแล้วขาวตอนนี้ไม้ขาวกลับมาดีแล้วอะ
เหรอ
ไม้ขาว damage มันแรงแค่นั้นเอง
<laughs> คงต้องกลับไปตีไม้ขาวสินะ คือผมอ่ะลองเล่นไม้น้ำตาลแล้วก็ลองเล่นไม้ขาวแล้วมันรู้สึกว่า มันไม่ค่อยมันต่างกันเยอะอะไม้น้ำตาลดีกว่าใช่ไหมตอนนี้คือมันปรับแล้ว
ไม้น้ำตาลมันออกไวใช่ไหมล่ะ
ใช่
แต่มันไม่เห็นเขาบอกเขาปรับไปแล้วอะไม่รู้เขาปรับยัง
ก็ว่าอยู่ตีไม่ค่อยตายโอเค พวกพี่เข้ามานานแล้วเหรอ
เขาปรับ ดีช้าอะไรนะครับ
เข้ามานานแล้วเหรอ
ใช่ผมเข้ามานานแล้วผมเล่นนี่ตลอด
อืมพวกพี่ตีปืนนี่ไปกี่ทีอะปืนสี่อะ
ผมประมาณ7 ที
อ๋อ
ผมตีอย่างละทีอ่ะ
อ๋อนี่คือดวงมากันดวงเลย
ใช่ผมเข้ามา3
ผมตี
ปีแล้ว
นี่ผมตีนี่ปืนนี่ปืนใช้ขนนกนะ20 ทีอะผมใช้ขนนกทุกทีเลยแล้วเมื่อกี้ตีเล่นๆไม่ใช่ขนนกสองทีติด
จริงพี่คนน้องไม่ช่วยหรอกจริงๆไม่ใช้หรอกคุณตาม
แต่สนับไอ้นั้นผมตีไป ประมาณ20 ทีแล้วยังไม่ติดเลยโต๊ะนู้นอะ โต๊ะแดงนู่นอะ
อ๋อตัวแดงเหรอข้างนอกนั่นนะ
<laughs> ขนนกก็ไม่ติด
โอ้โหจะผิดมันเห็นเขาบอกว่ามันมูลค่ามันเพิ่มขึ้นเนี่ย
เลยบีเสียดายจัด
ไอ้ rate มันไม่เหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
อยากได้สนับอะ
เออมันโกงจริงแหละเข้าใจอยู่
ไม่ได้ทำอะไร
โอเคพี่ชายผมมากครับพี่ผมไปละ
ครับ ไม่ได้ทำอะไร
2611ครับ
เอาล่ะของเหลือด้วยบ้าไป เรามีปืนมีดไม้ dagger
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ของเราค่อนข้าง full มีทุกอย่างแล้วอะ เหลือแค่ขึ้นตีไว้ละโอ้โห ติดตัวสัก2แม็กสิเฮ้ยเฮ้อเฮ้อ แม่ ปืนสี่ ขออนุญาต cap ก่อนเลยขออนุญาต cap ก่อนเลย ขออนุญาต cap ไปอวดเพื่อนๆหน่อยเพื่อนนะฮะคนดู <laughs> โอ้โหเฮียมากระดวงจริงว่า ทำมาตั้งนานน่ะ โป้งแตกหนึ่ง โอ้ย ยังไม่ค่อยได้จับปืนเลยนะต้องเข้าใจนิดนึง ปืนสี่แล้วว่าปั้ง โอ้ยปีใหม่เริ่มต้นวันดีจัดเลยเริ่มต้นปีดีมากเลยอะ โป้ง โป้ง เอ้ย แคท วู้ Direct Unit GPU Driver เอ้าอะไรอ่ะ จะแคสอะไรบ่อยขนาดนั้นนะ เดี๋ยวให้คนดูดูด้วยดีกว่า เขาบอกให้ผมดาวน์โหลด driver การ์ดจอ โอ้ แล้วก็นานด้วย ไอ้ ไลฟ์มันจะเด้งป่าวะ ตั้งแต่ผมลงไอ้นี่มาเนี่ยไอ้เนี่ยข้างหลังเนี่ยเห็นป่ะที่เป็นรูปภูเขาสีแดงๆเนี่ย พอถึงรอบ driver มันเปลี่ยนอ่ะมันจะไอ้นี่เลยอ่ะ เขาเรียกอะไรมันจะ เขาเรียกว่าอะไรวะมันจะตัดออกจากเกมทุกอย่างเลยถ้าเราเล่นอยู่ถ้าสมมติว่า driver การ์ดจอมันให้อัปเดตแล้วอ่ะ โคตรแย่ แย่จริงอันนี้แย่จริง เอาละกระพริบกระพริบแน่แต่ไม่รู้กระพริบแล้วไลฟ์มันจะตัดหรือเปล่า รอดูรอดู ไม่น่านานนะน่าจะแป๊บเดียวแหละ ตีปืนติดแล้วคนดู
ป๊าป๊าครับ
ครับ
ป๊าป๊าว่าอยากกินขนม
นี่ไง
นมอะไรนะ อันนั้นนมอะไรอ่ะ
ไม่กินเลยเอาแม่ไป แค่ร้องว่าติ้งติ้งติ้งติดติ้งติ้งติ้ง โอ้โหนานว่ะ ทำอะไรก่อนดีบ้างวะ ระหว่างรอเล่น Roblox รอดีกว่า มันนานอ่ะมันนาน ช่วงนี้ผมเล่น Roblox map นี่อยู่นะคอนโด นี่นี่นี่ เล่นบ้าเล่นบอ